ในเกม Roblox map ที่ทุกคนเห็นอยู่ที่ชื่อว่าเป็นหอคอยสัตว์นั่นเองทุกคนสัตว์ทั้งหลายที่น่ารักที่สุดและสีสายยากนั่นเองทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไม่มัวเสียเวลานะ ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปต่อไป นั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าไป หอคอยเนี่ยก็คือหอคอยกบที่เป็นออกสีแบบสีไข่อะไรสักอย่าง มันสีเป็ดนั่นแหละ อุ้ยเจอฝาแฝดเนี่ยทำไมเจอฝาแฝดทุกด่านเลยใน Roblox เนี่ย เออ เจอฝาแฝดทุกด่านเลยอะทุกคน โอ้ทุกคนแต่หอคอยนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยสีสวยด้วย เออ ฉันลืมว่ามันโดดไม่ได้ แต่ว่า เอ้ย ฉันลืมว่าเดินไม่ได้แต่มันโดดได้ดิฉันลืมโอเคเอามานะ มามามาอุ้ยคนนี้ก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยนำหน้าแล้วแหละใช่แล้วฉันเล่นเก่งไงล่ะ แกก็เล่นเก่งไม่ใช่หรอ ใช่แล้วเราเล่นเก่งเหมือนกันเธอเลย โอ้ย เออ เอออ้าฉันตกสมหน้า เธออยากเล่นเก่งอัดอวดเก่งชนะ เฮ้ยฉันจะกินแกให้ดูเลย อย่าพูดมากแก ฉันไม่ได้แก โอเค ทุกคนเราอย่าไปสนใจคนนั้นเลย โอ้ยเกือบแล้วดีนะเขามีตัวช่วยอยู่โอเคอ้าวตัวช่วย ไม่รู้ตัวช่วยไหนดี ตัวช่วยไหนดีไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันเลย ทุกคนนะทำไมเรา มันวุ่นวายกับการมันเป็นอะไรการวุ่นวายกับด่านหอคอยสัตว์เนี่ย และคือเน็ตกระตุกนี่คือมาจากอะไรอีกมาจากซีนิซี่หรือไง โอ้มาจากซีนิซี่ชัดๆเลยอีสแกนเบอร์ โอ้โห ไม่แน่เครื่องเราจะติดไวรัสแหละไม่แน่ไวรัสคนละได้แล้วทำไมนี่อยากรู้จริงๆทำไมมันต้องเป็นแบบนี้เนี่ยกระตุกกระค้างอะเนี่ยนักหนาเนี่ยหอคอยเนี่ยอ๋อต้องเริ่มใหม่เลยเนี่ยตกเนี่ย แต่ว่าหอคอยนี้เขาก็ทำสวยเหมือนกันนะสีสันสวยงามดี ว้าวทำไมเขาไม่ทำเตียงหอคอยนี้ที่จริงเราเล่นง่ายนะแต่ว่าทำไมมันยากล่ะ หนูว่าแปลกแล้วหนูว่ามันช่างมายากลแปลกๆแล้วมันเหมือนหอคอยนี้โดนหลอกด้วยมันหลอกเราด้วยอ่ะใช่ อะไรอีกน่ากระตุกนักหนานี่โหยเกือบตกแล้วดีนะมันมีการสลิสตสลิสมันคือสลิปสลิปสลิปอ้าวตก และคือยังไม่ถึงไหนที่จะกว่าผ่านได้เนี่ย โอ้โหแล้วกว่าจะผ่านไม่ได้เลยเมื่อไหร่จะผ่านได้สักทีเนี่ยหอคอยเนี่ยยากมากมากมากเออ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 แบบนี้แหละไปต่อไปต่ออย่าพูดมาก เดี๋ยวไปต่อกันนะคนขึ้นยากมากเลยแบบนี้หอคอยนี่ ได้เป็นเป็ดด้วยแกวะ เฮ้ยทุกคนเราได้เป็ดเป็นเป็ดเลยตอนนี้ อุ้ย อุ้ยทุกคนทำไมรู้สึกได้เป็นเป็ดแล้วทีนี้มันรู้สึกว่า เฮ้ยทุกคน ตกครับ ทำไมหอคอยนี้มันเล่นยากขนาดนี้ จะหัวร้อนนะหอคอยนี้ฉันจะ ทำยังไงดี หอคอยนี้ ทำไมมันขึ้นไม่ได้อะทุกคนทำไมหอคอยเป็ดมันขึ้นยากขนาดนี้เลยเหรอ ขึ้นยากนี้เลยเหรอ เออ เดินกระตุกทำไมอ่ะอะไรเนี่ยปวดหัว ปวดหัวทุกคนแบบนี้ปวดหัวที่สุดเลยกว่าจะผ่านได้นะ โอ้ทุกคนมันผ่านยากอะแบบเนี้ยผ่านแบบ กว่าจะผ่านได้อะโอ้ my god โอ้ my god ทำไมมันผ่านไม่ได้อะ reset ก่อนเอื้อตาย ฉันตายแล้ว reset ก่อนไม่รอด โอเคไปใหม่ <laughs> เราต้อง reset ใหม่นะทุกคนเพราะว่ามันไปยากสำหรับเรามากถ้าเป็นเป็ดแล้วเนี่ย เราต้องใช้เป็นตัวคน มากกว่าตัวอื่น โอเคไปไปไป เร็วเร็วเร็ว อย่าช้าอย่าช้าหอคอยนี้เร็วๆอย่าช้าอย่าช้า ผ่านแล้วอย่าช้าอุ๊ยอันนี้อันตรายนะทุกคนถ้าเราตกไปคือจบชีวิตเลยนะ ชีวิตโอ้ มันกระตุกอะไรนักหนากับตรงนั้นน่ะ ทำไมมันต้องกระตุกอะทุกคนมันกระตุกอะไรนักหนาก็ไม่รู้สมองฉันก็หายมาแล้ว เฮ้ยทุกคนมันเป็นอะไรอะ เนี่ยตรงนี้ง่ายมากใช่ง่ายมากมากอ๋อไม่ชะลอเพื่อน เนี่ยอันเนี้ยยากมากสำหรับเราต้องช้าๆปึ๊บ แสดงว่าแมปเนี้ยอันนี้เราต้องเล่นช้าๆ แน่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ช่วยโลกได้มือเรา โอเคไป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 ต่อผ่านแล้วเราผ่านแล้ว เน็ตกระตุกทำไม เน็ตกระตุกทำไม เน็ต ทำไมเน็ตกระตุกนักหนาอุตส่าห์ผ่านนะแล้วทำไมเน็ตต้องกระตุก ทำไมมันยากจัง ทำไมมันยากขนาดนี้หอคอยเป็ดเอ้ยเป็ดเอ้ยฉันจะเรียกกาบกาบไม่ได้ฉันต้องเรียกไปแก่แล้ว ฉันตายอีกแล้ว ทำไมมันเล่นยากจัง เล่นยากจุง ทุกคนมันเล่นยากอะเล่นยากกับการแบบ พอจะผ่านได้อะ เนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ย กระตุกขึ้นไปหวันเลยเนี่ย ตุกตุกโต ตุกตกโต <laughs> จะเป็นบ้าแล้วทุกคน ทุกคนเราจะเป็นบ้าก่อนไหมเนี่ย เป็นบ้าก่อนแหละ ทุกคนเราต้องใช้สมาธิการเล่นหน่อยนะ แต่ว่าเราต้อง เออตาย หอคอยนี้หัวร้อนที่สุดเลยฉันอุตส่าห์เล่นได้แต่ว่ามันดัน ตกทำไมไม่รู้ อีหัวร้อน แบบนี้หัวร้อนอีกแล้วอะเป็ดที่น่ารัก แต่ว่ากลับเป็นหัวร้อนแทน ทำไมอะทุกคนมันผ่านไม่ได้สักแมปทีได้ไหม ขอผ่านได้สักแมปได้ไหม ทำไมมันต้องกระตุกนักหนากับเป็ดเนี่ยเฉพาะนั่น นี่ไง เหตุการณ์ที่มันเกิดอะไรขึ้นที่มันคนอื่นที่ผ่านไม่ได้ เอ้าเพื่อนเรา <laughs> ทุกคนคือเพื่อนเราก็เข้ามาด้วยนั่นแหละแต่ว่า ทำไมอ่ะ เพื่อนเราก็เข้ามาด้วยแล้วช่วยหน่อยนะเพื่อน เพื่อนเราตก เออ ทุกคนอย่าช้า เดี๋ยวเข้า อุ้ยเกือบ เชชิบล็อกเชชิบล็อก เป็นบ้า เราจะเป็นบ้าแล้วทุกคน นี่คือชีวิตสุดท้ายที่เราจะเล่นกันอีกสักประมาณ เอื้อ เน็ตค้างแล้ว จบชีวิตนะทุกคนนี่คือ ชีวิตที่ลำบากมากอันนี้ชีวิต นี่ก็คือชีวิตที่ลำบากแบบ ไม่รู้จะเล่นยังไงบ้างเนี่ย มันมีวิธีบ้างไหมที่มันเล่นไม่กระตุกอะเนี่ย ไม่มีวิธีสักวิธีเลยหรอ โอ้ย มันยากจังเลยแบบหอคอยนี่โหนาย นี่ถีบหน้าทีหอคอยนี่หัวร้อนมากเลย นี่จะบ้าแล้วหอคอยนี่ เอานิ้วลงฉบับคนที่หัวร้อนในเกมนี้เราบอก ในหอคอย ใน5คำใน5คำให้ได้5ข้อนั่นก็คือข้อที่1ถ้าคุณเคยหัวร้อนในเกมนี้แสดงว่าคุณเป็นคนที่ หัวร้อนง่าย <laughs> เฮ้ยแต่เราไม่ได้หัวร้อนนะแก ไม่ได้หัวร้อนเฮ้ยหัวร้อนนี่ ข้อที่ 2เอานิ้วลงฉบับคนที่เป็นคนบ้า หุยแกเราไม่ได้เป็นบ้านะในหอคอยเนี่ย ไม่ได้เป็นบ้าด้วย ไม่ได้เป็นบ้าด้วย ไม่ได้เป็นบ้า จะเป็นบ้าแล้วนี่ เนี่ย จะเป็นบ้าก่อนนะ เอานิ้วลงฉบับข้อที่ 5ฉบับข้อที่ 5เอ้ย ข้อที่ 4อะไรวะ ข้อที่ 3ฉบับคนที่เป็นหัวร้อนแบบหัวโดนจากกระตุกเนี่ย เฮ้ยแก นี่แหละ เกิดผลกระตุกอะไรนักหนาฉันไม่รู้ ข้อที่ 4ข้อที่ 4คุณเป็นคนที่แบบ เอานิ้วลงฉบับคนที่ 4นั่นก็คือ ข้อที่ 4ก็คือ ฉบับคนที่เป็นบ้า เป็นบ้าแล้วก็คนเมาแล้วก็คนขี้แตกขี้แตน โอ้โหข้อนี้ไม่รู้เลยคือจะขี้แตกขี้แตนตรงไหนดูบอสเอานี่ลงฉบับคนข้อที่ 5ข้อสุดท้ายนั่นก็คือเน็ตค้างอีกแล้ว เอื้อโดนออกเอื้อจบแล้ว ยกเลิกการเชื่อมต่อแล้วโปรดตรวจสอบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคุณ แล้วลองอีกครั้งอีซอสเฮ้ยโอเค ก็จบไปแล้วทุกคนการมาเล่นเกม Roblox นั่นเองทุกคนมันแบบหอคอยนี่แหละ คือหัวร้อนที่สุดในเมืองและหัวร้อนที่สุดในเมืองแบบทุกโลกทุกชีวิตเลย คือคนสร้างแบบคือจะเล่นอะไรนักหนากับการมาสร้างหอคอยแบบเป็นเป็ดสัตว์เนี่ยยากมากคือจะต้องกระตุกด้วยเหรอ มีด้วยเหรอการกระตุก ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปต่อไป และใครอยากรู้ใครอยากให้เราเล่นต่อก็คอมเมนต์มาได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ฉบับคุณนิ้วลง